The Last Tree ถ้าโลกนี้ไม่มีต้นไม้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเมืองที่แสนจะอุดมสมบูรณ์ มีหญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่รักต้นไม้มาก ได้อาศัยอยู่ในเมืองนี้อย่างปกติ แต่เมื่อเวลาผ่านไปได้สักระยะหนึ่ง ผู้คนในเมืองก็ได้ตัดต้นไม้ทิ้งไป
เฮ้ยตัดต้นไม้นี่มันง่ายจริงๆไร้ค่าซะจริงเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าได้เงินเยอะกว่าด้วย
ต้นไม้ที่มีอยู่ก็เริ่มจะลดน้อยลง น้อยลง จนเหลือเพียงต้นเดียว ซึ่งต้นไม้ต้นนั้นพอจะมีเมล็ดอยู่บ้าง เมื่อเธอเห็นว่ากำลังมีคนจะมาตัดต้นไม้นี้ทิ้งไป เธอจึงพูดว่า
อย่าตัดมันเลยนะ มันมีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิดไว้อีก
แต่ผู้ชายคนนั้นก็ไม่ได้สนใจ
โอ้ยไม่เห็นมันจะมีประโยชน์อะไรเลยตัดมันไปเถอะ
เมื่อเธอเห็นเป็นเช่นนั้น จึงรีบเก็บเมล็ดมาปลูกไว้ในกระถางที่บ้าน เมื่อเวลาผ่านไปผ่านไป หญิงคนนั้นก็ได้มีลูกชายหนึ่ง โดยเธอได้สั่งสอนลูกชายคนนี้ เกี่ยวกับการปลูก การดูแล การขยายพันธุ์ และประโยชน์ของต้นไม้
ลูก ฟังดีๆนะ ขณะนี้โลกของเราแทบจะไม่มีต้นไม้เหลือแล้วนะลูก ต้นไม้มีประโยชน์มากนะลูก
แต่ลูกคนนี้ก็ฟังอย่างไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก เมื่อเขาโตขึ้น แม่ก็ได้มอบต้นไม้ต้นสุดท้ายให้กับเขา
ดูแลมันดีๆนะลูก
ครับแม่ และแล้วเหตุการณ์ที่แม่ได้คิดล่วงหน้ามาหลายปี เหตุการณ์ที่ร้ายแรงไปทั่วโลก ภัยพิบัติที่มีแต่ความสูญเสียและความสิ้นหวัง ก็ได้เกิดขึ้นทั้งทอร์นาโด ดินสไลด์ ไฟไหม้ และน้ำท่วม โดยเหตุการณ์ครั้งนี้ ได้พรากแม่จากเขาไป เหลือแต่เพียงต้นไม้ที่แม่ได้ฝากเอาไว้ เขารู้สึกเสียใจ เป็นอย่างมาก
ไม่น่าเลย เราน่าจะรักต้นไม้มากกว่านี้ โธ่ แม่ครับ คอยดูนะครับ ผมจะทำตามที่แม่บอกให้ได้
เขาจึงนำต้นไม้ที่แม่ได้ฝากเอาไว้ มาดูแลรักษาเป็นอย่างดี และรณรงค์ให้คนทั่วโลกมาช่วยกันอนุรักษ์ และช่วยกันปลูกต้นไม้คนละไม้คนละมือ และแล้ว โลกใบนี้ ก็กลับมาสดใสอีกครั้ง ถ้าคุณไม่รักต้นไม้ คุณจะเสียสิ่งที่คุณรักไป